มวยรอบอีซูซุครับคู่ชิงที่สามนะครับซึ่ง ฝ่ายแดงนั่นก็คือ รณชัยนราตรีกุลนะครับแล้วก็น้ำเงินฤทธิชัยสมคิดการค้ากรรมการผู้ชี้ขาดคุณชวัฒน์ทองฤทธิ์นะครับ
ชิงที่สามนะครับ ที่สาม ของมวยรอบอีซูซุเงินล้านวันนี้ฝ่ายแดงก็คือรณชัยน้ำเงินฤทธิชัยสมคิดการค้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากัน เคยชกกันมาก็ทางรณชัยเป็นฝ่ายชนะแล้วก็คะแนนมวยคู่แรกที่ออกมานะครับก็ไม่เอกฉันท์มีให้ชาติชายแดนฝ่ายแดงนี่สี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดเสียงหนึ่งแล้วก็อีกสองเสียงนะครับให้เกาะสมุยสี่สิบเก้าแล้วก็ชาติชายแดนสี่สิบแปดคะแนนสองเสียงไปที่คุณหมึกครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนจะชมมวยสนุกมันๆชิงที่สามนี่มาทราบประวัติก็คร่าวไว้ก่อนฝ่ายแดงรณชัยนราตรีกุลเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครึ่งลดครึ่งปอนด์นะฮะชื่อจริงชื่อสุรศักดิ์ วันกากาเลมนะครับเป็นชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมวยมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าครั้งชนะเก้าสิบเก้าแพ้สามสิบห้าเสมอหนึ่งตอนนี้อายุยี่สิบปีแล้วก็เริ่มชกมวยครั้งแรกแปดปีตอนนั้นรับค่าตัวสามร้อยบาทครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้น็อกยกสองอนุวัฒน์แก้วสำริดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีสุรพลนราตรีกุลเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงินฤทธิชัยสมคิดการค้าเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ชื่อจริงชื่อคมกริบ แป้นจำหนักนะครับเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านผู้ชมที่เคารพครับโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญมิสเตอร์ริวอิจิฮาซูโอะรองประธานอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่ชิงที่สามนะครับคู่ชิงที่สามนั้นก็ถือได้ว่ามีความหมายอย่างยิ่งนะครับทองคำหมดหนักสามสิบบาทครับใครชนะก็รับไปแล้วก็ผู้แพ้จะได้รับทองคำหนักยี่สิบบาทขอขอบคุณครับมิสเตอร์ริวอิจิฮาซูโอะรองประธานอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับ
ก็มาทราบประวัติต่อนะครับว่าฤทธิชัยนั้นเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ชกมวยมาเก้าสิบห้าครั้งชนะเจ็ดสิบแพ้ยี่สิบห้าเสมอสองตอนนี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับค่าตัวครั้งแรกที่ชกตอนนั้นสิบสามปีรับค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนดูว่าวคงอุดม
ตอนนี้ก็ผู้ที่ถอดมงคลก็คือสนั่นเพชรเกียรติเพชรนักมวยเก่านะครับ
ครับคุณสมิงขาวได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้วผู้จัดการหัวหน้าคณะเสี่ยบู้เมืองเพชรครับประดิษฐ์สถิตอภิรักษ์ครับ แล้วก็ทั้งคู่นี่ถ้าใครชนะนะครับท่านผู้ชมจะได้ทองคำหนักสามสิบบาทมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทส่วนผู้แพ้ก็ได้ทองคำหนักยี่สิบบาทมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
And this is the beginning of the Isuzu Championship.
แม่ตอนนี้สุรพลนราตรีกุลนะครับถอดมงคลให้กับฝ่ายแดงด้วยครับ
And we are looking for the uh, third uh, runner-up here. Whoever wins this will be the uh, third uh, runner-up champion. And in the red corner, we have Ranonchai Naratrikun weighing in at one hundred thirty, uh, sorry, one hundred twenty-three and a half pounds this morning, having to lose a half pound. He's from Changwat Nakhon Si Thammarat, fighting a total of one hundred thirty-five pounds, winning ninety-nine times, losing uh, thirty-five times, being tied only once, currently twenty years old. Started training at the age of eight. Is a strategic fighter and all-round fighter as well. Now in the blue corner, we have Rittichai Somkit Kanka, weighing in one hundred twenty-three pounds. Also from Changwat Nakhon Si Thammarat, fighting a total of ninety-five times, winning seventy times, losing twenty-three times, being tied two times, currently twenty-seven years old. Started training at the age of thirteen, is also a strategic fighter and an all-round fighter as well.
มาเริ่มในยกที่หนึ่งนะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็ธวัชทองฤทธิ์อายุสามสิบเก้าปีปวสนะครับจากจังหวัดตรัง อายุสามสิบเก้าห้ามมาสิบห้าปีแล้ว มาดูว่าเป็นการล้างตาฝ่ายน้ำเงิน คู่นี้ที่สามนะครับชนะ เรียกว่ารางวัลชนะที่สามนี่ชนะเลิศที่สามก็สาม หกสิบบาทนะครับทองคำ ทองคำหนักสามสิบบาทนะครับที่สาม สามสิบบาทที่สี่ก็ยี่สิบบาท แม่มาดูว่ามวยคู่ชิงที่สาม รณชัยนี่ฝ่ายแดงครั้งครั้งล่าสุดนี่โดนดู ครั้งล่าสุดนี่โดนอนุวัฒน์นะครับเรียกว่าต่อยเอาพ่ายน็อกไปเลยก่อนหน้าก็ชนะฤทธิชัยนี่แหละส่วนฤทธิชัยนี่แพ้รณชัยแล้วก็มาชกแพ้ดูว่าวด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับแม่วันนี้ ทางด้านของนักชกฝ่ายแดง เตรียมเลยครับหมัดนะครับ เตรียมไว้เผด็จศึกให้ได้เดินขยับเข้าหาเพราะว่าต้องระวังครับเพราะว่าเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยครับวันนี้ถ้าแพ้นี่ คุณลูกเกดครับแพ้นี่ทองคำต่างกันตั้งสิบบาทนะ
แน่นอนค่ะ The loser here will receive ten baht in gold. And, uh, well, there's a big difference here, but anyhow, both fighters uh, test each other. Ooh, nice uh, power kick by Rittichai in the blue corner. Caught uh, Ronchai by surprise slightly. All right, less than thirty seconds left, and we'll go to a break. Don't forget, today is a very special Saturday, and we'll be right back.
ปลาเป็นๆปรุงอาหารไทยจีนฝรั่งอีสานพบที่สวนอาหารนภาลัยซีฟู้ดคาราโอเกะเพชรเกษมหกสิบสามครับคืนนี้พบกับพระเอกลิเกลูกทุ่งกระต่ายขาวดาวรุ่งเจ้าของอัลบั้มกระต่ายอ้อนจันทร์ครับเฮียเบิ้มดูแลสำรองโต๊ะ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ห้า สี่ เครื่องดื่มจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมพลาดไม้ฝาแดงชาตินี้ต้องลองยาดองลาตราเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงเก้าเหรียญครับ
มาเริ่มต่อยกสอง คืนนี้ก็เซนจูรี่เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับกมสองรามอินทราลาดปลาเขา ด้านหน้ามีครัวชุมสายด้วยนะครับครบวงจร ไปพักผ่อนหย่อนใจที่นั่น แล้วก็ปอกุ้งเผารัตนาธิเบศนะครับอากาซ่า แล้วก็ฟิตเนสซาวน่าแม่ใหญ่โตมากเลยที่รัตนาธิเบศโดยคุณปัญญาทองไทย บนเวทีมาถึงยกสองชิงที่สาม ของมวยรอบเงินล้านอีซูซุกรรมการห้ามบนเวทีธวัชทองฤทธิ์ ดูแล้วไม่ใช่ว่ากินง่ายๆนะครับรณชัย เพราะว่า ฤทธิชัยเนี่ยอาวุธหลากหลายและมีหมัดด้วยจะมีปัญหาเรื่องคุมน้ำหนักหรือเปล่าเท่านั้น ต้องเดินต้องชนให้ทางฤทธิชัยเฉาให้ได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักหมัด เป็นเป็นมวยที่หมัดหนักใช้ได้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับฤทธิชัยสมคิดการค้า อ้าวจับยกยกโต้มาลูกนี้ดีว่าไม่ถึงนะครับ ถ้าโดนก้านคอหนึ่งหมื่นเลยจะอันตรสินทันทีนะครับ
That was a very nice. Ooh, that was a powerful uppercut by uh, Rithichai. And uh, looks like uh, he's trained quite well today for today's fight. Uh, very uh, light on his feet and also uh, very quick, and uh, all those jabs and uh, concentrating a lot on his upper body. It shows that uh, our man in red is a uh, big shark there.
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่รณชัยนี่ต้องระวังหมัดฤทธิชัยนะ อย่าไขว้เขวนะท่านผู้ชมครับ แดงนั่นรณชัยนราตรีกุลครับ น้ำเงินฤทธิชัยครับสมคิดการค้าโอ้ยหมัดต้องระวังนะครับ แม่ ดูครับท่านผู้ชมทางด้านน้ำเงินนี่มาครบเครื่องเลยเอ้าโหยนิดเดียวแม่เฉียวไปนิดเดียวครับงั้นเข่าขวานี่โดนแล้วดูครับเก็บละเอียดได้หรือเปล่า ต้องระวังเอาเวียงมาโอ้โหลำหักลำโค่นแล้วก็วันนี้ช่วงชกได้เปรียบกว่าดูจะตียังตีไม่ได้ครับ
กรรมการธวัชแกะแยก มาต่อ รณชัยต้องบี้จนกระทั่ง ฤทธิชัยนะครับ ให้หมดให้เฉาถ้าไม่หมดไม่เฉานี่อันตราย เพราะว่าน้ำหนักหมัดนี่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  ต้องปล้ำต้องต้องบดเหมือนงูเหลือมนะครับ ปล้ำไปเรื่อยรัดไปเรื่อย เดินต้อนตลอดนะครับ ยังเข้าหมดยก
ฉาบตัวจริงต้องอินทรีทองจากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนครับ ปอกุ้งเผารัชดาโดยคุณปัญญาทองไทยรัชดาคาบาเร่ซีฟู้ดและตำนานเพลงเพื่อชีวิตมาได้จะปอกุ้งเผารัชดาครัวแสวงซีฟู้ดที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันดีอร่อยกว่าโดยคุณประสานบุญประสานดิลกอาหารทะเลสดอาหารไทยจีนอยู่บางขุนเทียนชายทะเลครับ โลชั่นทาผิวตราพลังแรดและพยาและสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและแผนกขายยาที่บิ๊กซีคาฟูและวัตสันครับ
มาต่อยกสาม ใครที่เป็นแฟนของกระต่ายขาวดาวรุ่งพระเอกลิเกลูกทุ่งคืนนี้ไปที่นภาลัยของเฮียเบิ้ม ทั้งเพชรเกษมหกสิบสาม แล้วก็ บางบอนด้วย ชิงที่สามนะครับของมวยรอบอิซูซุเงินล้าน ชนะที่สามก็รับไปทองคำหนักสามสิบบาท มา เปิดหน้าไม่ได้เลยนะครับรณชัยดูดูชกเลยนะครับ ฤทธิชัย มาแต่ว่า รณชัยต้อง สวมหมวกปกป้องให้ดีนะครับหน้าลอยลำตัดแม่ประยูนไม่ได้โอ้ย โอ้โหลูกนี้สวยนะครับของฤทธิชัย รณชัยนี่ชกทรงนี้ถูกเลยนะครับต้องเบียดต้องติดตลอด ต้องทำให้ฤทธิชัยอ่อนล้าอ่อนแรงให้ได้ เพราะว่า ถ้าไม่บุกไม่ชนไม่ได้นะครับต้องบุกต้องชนตลอด ถ้าฤทธิชัยนี่ แรงดีแล้วเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่และมีหมัดด้วยนะครับ
Uh, looks like uh, Rittichai in the blue corner has definitely worked on his upper body. And definitely you can tell here that, uh, oh, there you go.
มาตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับคุณลูกเกดก็ไซไปด้วยครับ <laughs> สนุกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคู่เอกยิ่งสนุกกันนี่ครับมาพลาดไม่ได้นี่เหมือนกันครับใครแพ้นี่ทองคำต่างกันสิบบาทครับ ใครได้ที่สามนะสามสิบนะได้ที่สี่ยี่สิบบาท สิบบาทโอ้โหหลายตังค์กันนะตอนนี้แหละครับรัดแล้วรณชัยนราตรีกุลต้องเร่งแล้วก็ต้องติดตลอดอยู่ห่างนี่เจอแน่เจอทั้งหมัดเจอทั้งแข้งครับ
มา นี่แหละครับต้องชกทรงนี้ตลอดรณชัย ผิดถูกไม่สนชนในอย่างเดียวอันนี้กระชากแล้วกระชากแล้วเอาเดินเร็วอีก ต้องเบียดต้องติดต้องชนต้องเร็วกว่านี้อีก ต้องชกแบก วัดดูโอ้โหโดนไปสองหมัด มาออกหมัดน่ากลัวนะครับโอ้คู่นี้ชกแล้ววัดดวงจริงๆนะครับ ของคู่ชิงที่สามวันนี้ รณชัยสั้นกว่าต้องบุกต้องไล่ได้ลูกในนะครับนอกนี่ไปที่ฤทธิชัย เอานายแล้วนะครับนายลูกรัดลูกนี้กินเลยนะครับพาเลยพาล้มเลยนะครับ ต้องชกทรงนี้ตลอดต้องเบียดต้องติดปลายยกที่สามแล้วตอนนี้ เอา เข้าเรื่อยติดตลอด ออกมาทีหนึ่งสะโดนหนึ่งสองสามหมดยก
ปวดเมื่อยตามร่างกายจำหน่ายโดยสมุนไพรคงคาโทรสอบถามศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า ห้า หก หนึ่ง สองครับแล้วก็ร่วมสนุกกับนักมวยคู่ระหว่างอนุวัฒน์แก้วสำริดกับดวาวคงอุดมนะครับที่จะขึ้นชกอีกสักครู่ต่อไปนี้นะครับทายผลแบบวิธีที่หนึ่งพิมพ์หนึ่งถ้าคิดว่าการชนะน็อกพิมพ์สองถ้าคิดว่าเป็นการชนะคะแนนส่งคำตอบมาที่เบอร์แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ทั้งระบบ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ Orange ครับรางวัลเป็นโทรศัพท์มือถือจำนวนสิบสี่เครื่องซึ่งจะสุ่มผู้โชคดีและประกาศในวันนี้ล่ะครับ
มาเริ่มยกสี่ของคู่ชิงที่สามนะครับวันนี้ครัวแสวงซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียน อาหารทะเลสดๆเฮียกุยเหมือนมีรางวัลเหมือนเดิมอับมา โอ้โหกรรมการธวัฒน์รวดเร็วจริงๆกรรมการหนุ่มอายุสามสิบเก้านะครับ เดินชนอีก แม่รณชัยนี่ต้องชกทรงนี้จริงๆนะครับหยุดไม่ได้ โดนซ้ายของฤทธิชัยเอ้าพลิกล้มไปอีกโอ้โหสามยก ทำท่าจะไปแล้วนะครับทำท่าจะไปแล้วแต่ว่ามาโดนพลิกล้ม มา นี่พอรัดในแล้วนี่ฤทธิชัยมักจะยอม รัดรัด รัดและเหน็บนะครับรณชัยรัดและเหน็บ มาใต้น้ำนะครับกระทุ้งสั้นๆนี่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 ดูดูรัด เหนียวหนึบเลยเหนียวอย่างกับตังเมเลยนะครับเอ้าเหน็บไปอีก มาตีแรงด้วยนะครับ โอ้โหกรรมการไม่แยกโดนเอาพาทัวร์เลย
All right, looks like Rittichai in the blue corner has definitely dominated most of this fight. We are now in round four, and uh, still looks like he's gonna win it to me. I don't know, unless uh, our man in red has some... Whoa!
โอ้โห นี่นะครับหมัดนี้หมัดฟ้าผ่าเลยหมัดฟ้าผ่านะครับเอามาดู ยังเมายังงงนะครับยังงง เอาเปรี้ยงเข้าไปซ้ายอีกหมัดหนึ่งโอ้โหดีว่ารีบร้อนไปนะครับฤทธิชัย เอาซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้โห ตั้งหลักได้แล้วนะครับเอารัดได้แล้ว
โอ้โหตอนนี้ท่านผู้ชมครับบอกแล้วครับอย่าลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดแม่ประยูนไม่ได้ แม่ รณชัยพลาดไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้นี่ยังไม่ปล่อยให้นาทีทองผ่านพ้นไปได้ทางด้านของฤทธิชัยพยายามจะประเด็จศึกให้ได้ครับแม่ตอนนี้กอดไว้เลยครับเอาละครับฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วเดินแล้วนะครับรณชัยนราธิกุลแดงโอ้โหเมื่อกี้โดนหมัดเข้าไปซ้าย เดินจี้เข้าไปอีกครับจะถอยต่ออีกครับยุบย่นไม่ได้ครับทางด้านของฤทธิชัยอ้าวโดนอีกแล้วขวาไปสั้นๆแต่ว่ากอดไว้แล้วครับตอนนี้
ปลายยกมาฟื้นแล้วนะครับมาฟื้นแล้วปลายยก มาแต่โดนโดนเยอะเหลือเกินเมื่อสักครู่นี้ ดีว่าทนแล้วก็ใจใช้ได้โอ้ยโดนฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง มาต่อยสามสี่หมัดแล้วนะครับ แต่ว่าฤทธิชัยต่อยเยอะก็แรงมาหมดยกที่สี่หมดยกที่สี่
โอ้โหรณชัยเก็บละเอียดเลยครับท่านผู้ชมดูครับเดี๋ยวคว้าได้แล้วนะเก็บละเอียดเลยตีขวาแล้วครับลัดล่างได้ด้วยครับโอ้โหนี่แหละครับต้องขยันอย่างนี้นะ อ่าอยู่นอกลำบากอยู่ในตีเข่าขวาแล้วดูเวียงมาทีล้มเลยแม่ นี่ขนาดชิงที่สามนะเดี๋ยวคู่ชิงชนะเลิศสนุกกว่านี้ครับแล้วไม่ต้องมาแล้วนะครับขอเรียนให้ทราบรถลาที่ ถนนสายเพชรเกษมด้านหน้าเข้าเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่จอดยาวเหยียดเลยอ้าวดูขวาด้วยครับโอ้โหฤทธิชัยโต้เหมือนกันขวาเลยตีจะพยายามจะตีเอาเวียงเวียงล้อมแม่ โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าฤทธิชัยนี่ ทุกนาทีมีค่าจริงๆนะครับ แต่ว่ารณชัยเนี่ยโอ้โหเหนียวอ้าวอย่าหลุดนะครับเกาะต้องเกาะให้เหนียว เกาะให้แน่นหลุดไม่ได้เลยครับ มาลูกนี้เข้าซองแล้วเข้าซองแล้วกดเลย กดมาตีสามดอก หันหัวถอดหนีเลยนะครับฤทธิชัย แม่ โอ้โหท้อเลยนะครับเอาเดินเดินเร็วใส่ผู้อีก เอารัดอีกแล้ว อยู่เลยนะครับ รับสารภาพแล้วตอนนี้นะครับอ่อนอกอ่อนใจอ่อนแรงเลย เรียบร้อยเลยนะครับโดนรัดอยู่เลยปลายยกเหลืออีกนิดเดียว โอ้ย หมดเกลี้ยงเลยนะครับหมดยกสุดท้ายนะครับหมดยกสุดท้าย รอคู่เดียวนะครับรอคู่เดียวกรรมการห้ามบนเวทีธวัชทองฤทธิ์ รับจากประภัยประเทศ มาที่ธนภัทรเสือแก้ว ข้ามไปที่อวยพรเขียวกุ้งนะครับ แล้วก็ชูให้ฝ่ายแดงคือรณชัยนราตรีกุลชนะคะแนนฤทธิชัยสมคิดการค้า
ครับก็เป็นว่าเราได้ผู้ชนะแล้วนะครับสำหรับอันดับที่สามนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญมิสเตอร์ริวิจิฮาซุโอะรองประธานอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดมอบรางวัลครับเป็นทองคำ หนักมูลค่าสามสิบบาทครับ อันดับที่สามของมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สิบสี่รณชัยนราตรีกุล ทองคำหนักยี่สิบบาทและอันดับที่สี่ฤทธิชัยสมคิดการค้าทองคำหนักยี่สิบบาทครับซึ่งก็ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีที่สุดโอกาสนี้ขอขอบคุณมิสเตอร์ริวอิจิฮาสุรองประธานอาวุโสบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดขอบคุณครับ
แต่กรรมการให้แก่ กรรมการประภัยประเทศ กรรมการธนพัฒน์เสือแก้ว กรรมการอวยพรเขียวกุ้ง ให้แดง สี่สิบเก้า ให้น้ำเงิน สี่สิบแปด
ตอนนี้ก็พักครู่เดียวนะครับ